ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์วรบุญนาคสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง โดยปีนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาบริหารธุรกิจอุตสาหกรรมหนึ่งคนและสาขาวิชานาโนวิทยาและนาโนเทคโนโลยีหนึ่งคนและมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรรวม สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มอบโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าบัณฑิตทั้งหลายคงจะเคยได้ยินสำนวนปิดทองหลังพระกันมาบ้างและเมื่อออกไปประกอบอาชีพการงานก็อาจจะต้องทำงานแบบปิดทองหลังพระในบางโอกาส ข้าพเจ้าจึงใคร่จะกล่าวถึงเรื่องนี้ให้บัณฑิตได้พิจารณาในการทำงานใดๆนั้นบางครั้งจำเป็นต้องมีผู้ปฏิบัติงานในส่วนที่ไม่มีใครรู้เห็นและดูเหมือนไม่มีความโดดเด่นแต่บุคคลเหล่านี้ก็มีความสำคัญยิ่งเพราะจะเป็นผู้ที่ทำให้งานสำเร็จผลสมบูรณ์อย่างแท้จริงดังพระบรมราโชวาทที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานไว้